จดหมายฉบับนี้คือจดหมายที่เราจะต้องตอบกลับเพื่อรับเงินเยียวยานายจ้าง โอ้ เอกสารหล่น แล้ว เราไม่ได้เอะใจเลยว่ามันต้องมี paper อ่ะเราไม่ได้เอะใจเลยเพราะอะไรคะ เพราะเราคุยกันอยู่แล้วใช่ป่ะว่าทั้งหมด มันจะต้องทำออนไลน์ คุณทั้งหมดเราคุยกันแล้วว่าต้องออนไลน์นะก็ทำตามระบบหมดแล้วเราก็เข้าใจว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นออนไลน์ ไม่ค่ะ ออนไลน์คือคุณออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคลิปนี้คุณต้องดูเราจะรีวิวให้คุณว่าออนไลน์เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เอกสารเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราไม่รู้ว่าเขาคุยกันหรือเปล่า วันนี้ค่ะ พอดี เราหนิงก็เลยร้อนใจ เพราะว่าวันพุธอ่ะคือเมื่อวานที่เราจะต้อง เข้าออฟฟิศใช่ป่ะแล้วเราเจอ แล้ววันนี้วันพฤหัสหนิงก็เลยบอกลูกน้องเลยไปเดี๋ยววันนี้ไปยื่นเลยเดี๋ยวลูกน้องอ่ะน้องๆบอกว่าเดี๋ยวหนูไปเองบอกไม่แม่ขอมาด้วย แล้วความฮามันอยู่ตรงไหนรู้ไหมวิถึงแล้วเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อค่ะ
หนิงก็อยู่ที่สำนักงานประกันสังคมแล้วค่ะ ก็คือตัวสำนักงานอ่ะอาจจะปิดก็จริงนะคะ แต่ก็จะมีพี่ๆค่ะ นี่มาคอยรับเรื่องไว้ให้นะคะ แล้วก็ มาถึงแล้วอ่ะดูเข้าใจง่ายมากเลย ก็คือเขาจะแยกโซนระหว่างนายจ้างนะคะแล้วก็คนที่มารับม.33 คนที่มา กรณีว่างงานนะคะเขาก็จะแยกเป็นล็อกๆเอาไว้นี่เดี๋ยวหนิงหมุนกล้องให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเดินเข้าไปนะคะ ก็จะแยกเป็นโซนเลย อันนี้ช่อง1นะคะ ลงทะเบียนเงินสมทบนะคะ ช่อง2ม.33 แจ้งเข้าออก นี่ค่ะ มาตรา39 มี39ด้วยนะม.33 แล้วก็มีว่างงานเหตุสุดวิสัยจากโควิด มีค่ะ แล้วก็มีลาออกเลิกจ้างด้วยนะคะ คือถ้ามาดูแล้วอ่ะก็โอเค ถือว่ามายื่นเอกสารไม่ยาก แล้วก็ อากาศโล่งนะคะ ปลอดโปร่ง ไม่ได้มีอะไรแบบ ไม่ดี เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดสำนักงานประกันสังคมอ่ะ พอโทรไปแล้วเขาต้องปิด เพราะว่าตามนโยบายของ ผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังคงรับเรื่องอยู่ ไม่ต้องตกใจ เพราะดิฉันตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ไปเยี่ยมชมสำนักงานเขตประกันสังคมที่ปิดอยู่ แต่ว่าเปิดอยู่ใต้ตึกค่ะ คือเราก็อยากไปเห็นเนาะว่ามันเป็นยังไงอะเราก็อยากไปเห็นกับตา แล้วก็อยากไปทำด้วยตัวเองกับลูกน้องนะคะ เพราะว่าเผื่อมีอะไรแจ็คพอตฉุกเฉินนะ ด้วยความที่องค์กรเรามันเล็กไม่ใหญ่อะค่ะ ก็อยากจัดการให้เสร็จๆตรงนั้นไปเลย เพื่อ ให้น้องๆได้เงินได้เร็วที่สุด แล้วก็บริษัทก็จะได้เงินเยียวยาได้เร็วที่สุดด้วยค่ะ และ จะมาสรุปอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับการทำเรื่องเงินเยียวยานายจ้าง ซึ่งวันนี้คือวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 นะ ต้องระบุวันไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ โอเค ข้อแรกเหมือนเดิม คุณต้องเช็คสิทธิ์นะคะ ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ที่หนิงแปะเอาไว้ให้ที่ด้านล่าง คุณก็จะเห็นชื่อตัวเองไม่ว่าจะเป็นทั้งนายจ้าง หรือจะเป็นทั้งลูกจ้างม.33 ก็ตามนะคะ ซึ่ง
ตรงนี้นะเขาให้ลงทะเบียนอะไรก็ลงนะคะทำทุกอย่างให้เรียบร้อยและอย่าลืมเทคนิคสำคัญคุณต้อง capture หน้าจอนะคะถ้าเขาส่ง SMS คุณก็ต้องถ่ายเอาไว้อย่าลบทิ้งพยายามเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้นะคะว่าเราได้ยื่นเรื่องแล้ว ข้อ 2 ซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีเหมือนกันนะคะก็คือคุณจะต้องได้รับเอกสาร นะคะ2ชุดนี้ จริงๆเขาจะมาพร้อมกันนะเขาจะมาพร้อมกันเพราะฉะนั้นนะคะ ข้อ2นะคือเอกสารอันดับแรกตัวนี้คือใบปะหน้านะคะใบปะหน้าออกมาวันที่13กรกฎาคมนะคะเขาเขียนด้วยด่วนที่สุดด่วนที่สุด ด่วนมากนะคะ วันนี้วันที่21แล้ว22แล้วด่วนมากนะคะโอเค เอกสารฉบับนี้จะแจ้ง3ข้อหลักๆนะคะก็คือ1นะนายจ้างนิติบุคคล นะคะให้โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารประเภทออมทรัพย์ซึ่งต้องเป็นชื่อบัญชีนิติบุคคลก็คือต้องเป็นชื่อบริษัทข้อ2นายจ้างบุคคลธรรมดาทั่วไปเขาจะโอนเงินผ่านบัญชีบุคคลธรรมดาทั่วไปแต่บัญชีนี้ต้องไปผูกกับพร้อมเพย์และผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนนะคะข้อ3ส่วนผู้ประกันตนมาตรา33นะคะสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินผ่านพร้อมเพย์โดยเอาพร้อมเพย์ผูกกับ หมายเลขบัตรประชาชนซึ่งตอนนี้นะการเอาพร้อมเพย์ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนไม่ยากนะคะก็คือผูกผ่านแอปพลิเคชันธนาคารก็ได้หรือผูกผ่านตู้ ATM ก็ได้เพราะว่าตอนนี้ห้างสรรพสินค้าถูกปิดหมดและธนาคารส่วนใหญ่อยู่ในห้างเพราะฉะนั้นเราอย่าเอาตัวเองเข้าไปเบียดนะคะในธนาคารที่อยู่นอกห้างเอาตัวเองห่างไกลโควิดก็ใช้เทคโนโลยีนะคะเข้าไปเลย และเขาแจ้งว่า นายจ้างจะได้รับเงิน 3,000 บาทต่อพนักงานลูกจ้าง1คนก็คือถ้าพูดภาษาง่ายก็คือ1หัวเท่ากับ 3,000 นะคะ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา33ที่มีสัญชาติไทยเน้นคำว่าที่มีสัญชาติไทยจะได้รับเงินเยียวยาเพิ่ม 2,000 บาทต่อคนนะคะ โอเคและอันนี้คือจดหมายปะหน้านะคะที่ด่วนที่สุดลงวันที่13กรกฎาคมนี่ด่วนแล้วนะคะ ตรงนี้นะถ้าสังเกตท้ายนะคะด้านล่างนะท้ายด้านล่างนะคะก็จะมีเบอร์มือถือติดต่อก็ถ้าใครสงสัยอะไรโทรไปตามนี้แต่จริงๆอ่ะดิฉันเห็นเอกสารตัวนี้เมื่อวานที่21ฉันโทรไปก็ไม่มีคนรับอยู่ดีเพราะสำนักงานประกันสังคมปิดนะคะ ซึ่ง ตกใจตรงไหนรู้ไหมบรรทัดเกือบท้ายๆบอกว่าฉันจะต้องยื่นทั้งหมดภายในวันที่19กรกฎาคมซึ่งเป็นวันจันทร์ที่ผ่านมาวันนี้วันพฤหัสแล้วแต่เห็นเอกสารวันที่21งงไหมเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่บอกก็เลยไปด้วยตัวเองไปสำนักงานประกันสังคมด้วยตัวเองดีกว่าไม่ฝาก Messenger ไม่อะไรทั้งนั้นนะคะไปจัดการให้เรียบร้อย มาพูดถึงเอกสารตัวต่อไปนะคะเอกสารตัวต่อไปก็คือตัวนี้แต่จริงๆนี้ไม่ใช่ตัวจริงนะคะนี่คือตัว Copy เพราะตัวจริงเอาไปยื่นแล้วเรียบร้อยเมื่อตอนบ่ายนะคะ ตัวนี้คุณฉันแอบเห็นอย่างหนึ่ง ดูหน้าตาฉันสิมีพิรุธมาก นี่ ใกล้ๆวันที่ออกรายงานเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย วันที่ออกรายงาน วันที่ออกรายงานคือวันที่ 9 กรกฎาคม แปลว่าเขารู้กันอยู่แล้ว ว่าจะมีสิ่งนี้ แต่เขายังไม่บอกเรา เขาเงียบไปก่อน อุ้ยขอบคุณค่ะ มีน้องเลขานะ น้อง PA อยู่ด้วยที่ไปตะลุยวันนี้ไปตะลุยมาด้วยกันนะ น้องก็หาข้าวให้พี่หนิงทาน อ่ะโอเค มีเสียงก๊อกแก๊กนิดหน่อยไม่ว่ากันนะคะ แล้วก็ เอกสารฉบับเนี้ยหนิงว่านะมันสำคัญมากเพราะอะไรรู้ป่ะเขาถูกปริ้นออกมา แต่เขาเขียนว่าวันที่ออกรายงานคือวันที่ 9 กรกฎาคมนะ แล้วก็ มีหมายเลขเอกสารชัดเจน ตีหมายเลขเอกสารชัดเจนอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะระบุข้อมูลนายจ้างเลยนะ ก็คือชื่อบัญชีนายจ้างเลขที่บัญชีนายจ้างในประกันสังคมรหัสอะไร ระบุชื่อบริษัทเราไม่ได้เขียนด้วยนะ อันนี้คือเขาพิมพ์มาเลยนะคะ แล้วเราอะนายจ้างอะได้เงินกี่หัว 10 หัว 20 หัว 30 หัวเขาระบุในนี้เลย แล้วในนี้ระบุด้วยว่าสัญชาติไทยกี่หัว แล้วก็สัญชาติอื่นกี่หัว กี่คนกี่รายอย่างนี้ดีกว่านะคะ แล้วเขาก็จะสรุปยอดเงินมาให้ สรุปคือเอกสารมันนี้จะบอกเลยว่า บอกระบุชื่อบริษัทระบุจำนวนพนักงานนะคะ ลูกจ้างจำนวนกี่หัวกี่คนที่ได้ แยกเป็นสัญชาติไทยกับสัญชาติอื่นด้วยนะคะ และ สิ่งที่เราจะต้องติ๊กคือประสงค์ขอรับเงิน หรือประสงค์ไม่ขอรับเงิน มีประสงค์ไม่ขอรับเงินด้วย นี่แหละไอ้คำว่าประสงค์ไม่ขอรับเงินอ่ะ คือเรื่องที่ดิฉันอ่ะ ซีเรียสมากอะตอนแรกเพราะอะไรรู้ป่ะกลัวว่าถ้าเอกสารชุดนี้ไม่ได้ไปยื่นเขาจะตีเป็น ไม่ขอรับเงิน เพราะฉะนั้นเลยต้องไปด้วยตัวเองวันนี้นะคะ ให้จบเรียบร้อย เพราะฉะนั้นวันนี้ไปยื่นเอกสารมาก็ตีเป็นประสงค์ขอรับเงินปกติ ซึ่งโอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทย ก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม แต่ถ้าโอนต่างธนาคารก็เสียค่าธรรมเนียม10 บาทอ่ะโอเค อันนี้ไม่ยากนะคะ แล้วยังไงต่อ คือจริงๆเอกสารชุดนี้เขาเขียนมาว่าส่งคืนเอกสารตามที่อยู่ด้านล่างก็คือสำนักงานเขตประกันสังคมพื้นที่ 12 ตรงพระโขนงอ่อนนุชแต่ มันเลยมาแล้วไง คือมันจบ 19 วันนี้ 21 22 เพราะฉะนั้นไม่ไปยื่นด้วยตัวเองนะคะ จบกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้นะ เป็นเรื่องสำคัญที่จะบอกเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ คือโอเค พี่ๆบริษัทใหญ่ที่แบบมี HR มีองค์กรใหญ่ก็น่าจะจัดการเอกสารได้เรียบร้อยอยู่แล้วว่าพี่เก่งกันอยู่แล้วใช่ปะคะ แต่ว่าใครที่แบบอันนี้หนิงมาเน้นย้ำสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่แบบเพิ่งทำร้านค้า เปิดร้านแล้วยังไม่ได้อยู่กับระบบราชการมาเยอะนะคะ อันนี้นะขอเน้นย้ำนะ เอกสารชุดนี้ทั้งหมด อันดับแรกคุณต้อง Copy Xerox นะคะ หนิงก็ Copy Xerox เลยนะคะ และเอาตัวจริงไปยื่นนะคะ ตามระเบียบนะ แล้วยื่นเสร็จคุณอย่าเดินออกมาตัวเปล่า หนิงให้นะ ราชหนิงให้พี่อะค่ะคนที่เขารับเรื่องนะคะนี่เลยคือขอหลักฐานว่ารับแล้วเขาก็เซ็นให้นะคะนี่เห็นปะเป็นตายางเซ็นให้พี่เขาก็น่ารักนะเขาก็เซ็นให้คือเขาก็ช่วยเหลือเราว่าเขาก็รู้ว่าเรากังวลนะคะก็แนะนำให้ทำก๊อปปี้นะคะแล้วก็ไปเซ็นและที่สำคัญยังไม่จบค่ะดิฉันกลับมาดิฉันก็ให้น้องนะคะทีมงานสแกน ตัวก๊อปปี้นี่แหละแล้วก็มีลายเซ็นมีตายางนี้ด้วยนะคะส่งอีเมลอีกค่ะเพราะฉะนั้นนะจริงๆอะค่ะทุกสำนักงานประกันสังคมจะมีอีเมลส่วนกลางของเขาอยู่นะคะพอเนี่ยเราจัดการตัวจริงเสร็จแล้วอะพยายามวันเนี่ยตอนนี้ที่เราไปยื่นใช่ไหมเราก็ไปขออีเมลเขาเลยแล้วกลับมา ใจเย็นแล้ว <laughs> หายใจคล่องแล้วค่อยๆส่งอีเมลเป็นหลักฐานอีกรอบหนึ่งคือยอมรับว่าตอนนี้คิดว่าสำนักงานประกันสังคมน่าจะยุ่งมากเขาคงไม่ได้อ่านอีเมลเราทุกฉบับแต่อย่างน้อยอะถ้าเราส่งไปจากฝั่งของเรา ใช่ป่ะคะก็จะทำให้อย่างน้อยเรามีหลักฐานว่าเราอะได้ติดตามแล้วก็ดำเนินการนะเชื่อว่าถ้ามันมีอะไรเกิดผิดพลาดอะทางสำนักงานประกันสังคมเขาก็จะฟังเสียงเราแหละนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดนะคะที่รีบทำคลิปนะมาบอกเพื่อนๆนะคะแล้วก็ สุดท้ายจบคลิปวันนี้ก็คืออย่างวันนี้เอาจริงๆนะที่ไปสำนักงานประกันสังคมมา คือ พี่ที่ทำงานอยู่ในสำนักงานประกันสังคมอ่ะเขาต้องมานั่งกันใต้ตึกเพราะว่าตัวตึกมันถูกปิดใช่ป่ะคะแล้วก็หนิงมองว่าใต้ตึกอ่ะมันเป็นอากาศแบบ outdoor มันก็คงโฟกว่าซึ่งน่าจะปลอดภัยกว่าการที่นั่งอยู่ในที่แบบ อากาศปิดแบบเปิดแอร์อ่ะอันนั้นก็เรื่องหนึ่งกับสองคือนั่งก็ร้อนนะแล้วก็มันไม่ได้สะดวกสบายถ้าเห็นจากที่หนิงถ่ายคลิปเอาไว้แนะนำก็คือเขาก็ต้องเอาโต๊ะหน้าขาวมากั้นกั้นตั้งตั้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะหนิงว่าอย่างวันนี้หนิงไปกับน้องก็ไปยื่นเอกสาร ก็ เอาสอบถามคือจริงๆก็คือสอบถามพี่เขาไปแหละว่าพี่คะเห็นตามประกาศอะเขาว่าจะได้เงินวันที่6ใช่ไหมน้องเมย์6เดือนเลยนะลูก6สิงหาเราก็ถามเขาบอกได้เงินวันที่เท่าไหร่คะ6สิงหาใช่ไหมเขาก็บอกว่า ก็ถ้าตามประกาศตามนั้นแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงซึ่งพอเราฟังคำนี้ โอเคเวลาเราถามอะไรเขาไปแล้ว ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนะก็อย่าไปโกรธเขาหรือหงุดหงิดเขาพบกันครึ่งทางคืออย่างเงี้ยเราทำอะไรที่ป้องกันตัวเองได้หรือเป็นหลักฐานตัวเองได้ก็ให้เขาประทับตาอะไรให้เราก็ได้นะคะส่วนถ้าพี่ๆเขาว่าไม่สามารถให้คำตอบเราชัดเจนได้อะ ก็อย่าเพิ่งไป โกรธเขาอารมณ์เสียใส่เขาเพราะว่าหนิงก็เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนอะ <laughs> คำสั่งสายฟ้าฟาดเหมือนกันหมดแล้วพี่ๆที่อยู่หน้างานอะก็น่าจะเป็นพี่ๆที่รับคำสั่งต่อลงมาเรื่อยๆเหมือนกันคือ มันไม่ใช่ความผิดเขาอะสิ่งที่จะบอกอะมันไม่ใช่ความผิดเขาอะเขาก็ทำงานตามที่เขาได้รับคำสั่งมาแต่ไม่ใช่เขาไม่คงไม่อยากทำแหละแต่ว่าเขาก็คงรู้เท่านี้เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่อยากฝากถึง call out ไปนะคะ อยากให้
ผู้ใหญ่อะค่ะที่ดูแลตรงเนี้ยชัดเจนเลย คือหนิงเชื่อว่าณวันนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือนายจ้างอะยินดีที่จะทำตามระเบียบขั้นตอนทุกอย่างให้มันถูกต้อง แต่ขอความชัดเจนว่าเราต้องทำอะไรที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ แล้วเราก็พร้อมให้ความร่วมมือกับ ทีมของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็ขอฝากเป็นกระบอกเสียงเรื่องนี้ด้วยค่ะ จบคลิปนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าไม่แน่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกเกี่ยวกับการเยียวยาก็จะมาอัปเดตกันค่ะ อย่าลืมสุดท้ายนะคะ ฝากกด subscribe กด follow กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้หนิงหนิง Lash Boss ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย